แกงอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้กำลังไลฟ์สดลูกค้าโทรมา เฮ้ยกำลังทำคลิปอยู่ลูกค้าโทรมานี่ตำเครื่องแกงนะคะ โอเคนะคะนี่ ไก่ นี่อันนี้วุ้นเส้นนะคะนี่เครื่องเคียงนะคะนี่โครงไก่นะคะแกงโครงไก่ตั้ง2ตัวเลยนะ ประหยัดงบประมาณ <laughs> เดี๋ยว สับไก่ก่อน สับไก่ก่อนแล้วค่อยไปล้างมัน เพราะว่า ถ้าล้างเลยสับแล้วมันกระเด็นเนาะ ขากล้องก็พิการเดี๋ยวดูสิเพื่อนๆจ๋า ขากล้องเนี่ยพิการ ต้องเอามีดแบบคมๆเนาะ ลูกค้าโทรมาเขาจะไปหาหมอ ให้ลุงรับก็ไม่ไป ต้องให้เราไปรับ เดี๋ยวเอาถุงพันขากล้องไว้ก่อน เดี๋ยว เศษไก่กระเด็นใส่ <laughs> เอ้ยมีอยู่อันเดียวพังหมดเดี๋ยว ได้เงินหมื่นมาว่าจะซื้อสักอันก็เจียกไปซื้อไม่ได้ ต้องใช้อย่างอื่นอีก เนาะคนเรา ภาระมีกันทุกคนเนาะเพื่อนๆไม่ว่ากันเนาะจะเศรษฐีหรือยาจกก็มีหนี้มีสินเหมือนกันทุกคนแหละแต่จะมีมากมีน้อย อย่างเราเนี่ยมีพอบรรทังชีวิตไม่ใช่มีหนี้ล้นหลาม ใช่ไหม เราก็ หนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหนี้บ้านๆ ไม่ใช่หนี้นักธุรกิจ หนี้นักธุรกิจนะให้ยืมกันก็โอ้โหหน้าตา ผ่องหน้าตาสดสวยสดใส ธุรกิจพันล้านนะคะแต่ถ้าโกงกันโกงกันก็ระดับพันล้านเหมือนกันแต่อย่างพวกเรานี่หลักร้อยหลักพัน นี่จิ๊บจิ๊บ ใครไม่มีหนี้คนนั้นไม่มีเคใช่ไหมเขาบอก <laughs> เห็นไหมเข้าใจภาษาบ้านๆหน่อยแล้วคุยกันได้ยาว ใช่ไหมเพื่อนๆมา อันนี้คุยเรื่องอะไรเนี่ยมาช่องนี้ก็ได้สัพเพเหระอีกแล้ว <sighs> มันเอาทิ้งกินมากไม่ดี นะ ดีเราเจไม่เคร่งนะเนี่ยเจคือแบบ ละเนื้อสัตว์ ไม่ใช่ว่ากินเจแบบเคร่งครัดถ้ากินเจเคร่งครัด จะมาสัมผัสแบบนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆพี่ๆต้องถือศีลนุ่งขาวห่มขาวค่ะถ้าคนเจ อันนี้เขาเรียกเจ อันนี้เขาเรียกชอมังกินชอกินมัง นะ เข้าใจภาษามนุษย์ กับภาษาเทพเลยนะคะ เดี๋ยวล้างหล่นช่างมันเดี๋ยวล้าง ถังน้ำมันออกค่ะใต้ตูด สมัยก่อนเราเป็นเด็กนะตรงตูดไก่เขาเรียกว่า ไม่กินมีขี้ไก่ <laughs> แต่ไม่ใช่ไอ้ตรงหงอนตะงอยตะงอยมันนะเขาเรียกถังน้ำมัน ใช่ไหม เนี่ยเขาเรียกถังน้ำมันตรงหงอนตูดอะ แต่เราเป็นเด็กไงเราก็บอกไม่กินค่ะไม่กิน กินไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละค่ะมีเท่าไหร่กินหมด เอา นี่ ต้องเอาไอ้นี่ออก วิ่งเข้าวิ่งออกเป็น 3-4 รอบแล้วเนี่ย ไป1 2 3 4 5 6 7 รอบแล้ว รอบที่8เขาโทรจะให้ไปรับอีกมาเราไม่ไป ไม่ไหวจะทำกับข้าว ไม่งั้นก็ไม่ได้กินสักที คนรอกินเขาก็บ่นเรา รู้ไหมเนี่ยแม่ค้าแต่งตัวเซ็กซี่มากเลยอะเธอ สายเดี่ยวด้วยนะ <laughs> ถอดชุดที่ทำงานออกหมด เพราะว่ากลัวมันเหม็นคาว เฮ้ยเห็นไหมนี่เต็มเลย บอกแล้วไม่เชื่อ อุ้ยตายแล้ว มีดอันนี้มันเป็นสนิมนะเพื่อนๆนะมันเป็นสนิมนะเนี่ยแบบเนี้ยแต่ว่าเราต้องใช้แล้วก็ต้องเช็ด ถ้าไม่เช็ดมันก็เป็นสนิม ถ้าอยู่นานๆใช้ก็คือใช้ไอ้นี่เช็ดเอาใช้น้ำมันพืชเช็ดไว้จะได้ไม่เป็นสนิม เดี๋ยวทำเสร็จแล้วต้องเอา ไอ้นี่ไป ล้างไก่กันนะคะนี่เครื่อง เห็นไหมเครื่องนี่เครื่องแกงไก่ ล้างให้สะอาด เนี่ยเพื่อนๆมาดูก๊อกน้ำสิเนี่ย เอาที่นี่เห็นไหมเนี่ยที่ปิดจมูก กันโควิดใช่ไหม เห็นไหมเนี่ย อาทิตย์เดียว น้ำประปาใครว่ากินได้กินไม่ได้นะใช้ล้างของได้อย่างเดียวเราไม่เคยกินเลยนะทำกับข้าวเราไม่ทำนะคะ โอ้ยเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย เห็นไหม สกปรกมากเพื่อนๆดูเอานะ กินไม่ได้เด้อ สถานที่แต่ละสถานที่แต่ละจังหวัดอาจจะไม่เหมือนกันเพื่อนๆแต่ก็ทดลองดูนะคะเครื่องกรองก็เหมือนกันที่เรากินน้ำกรองน้ำกรองน่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะกรองครั้งแรกมันอาจจะปลอดภัยครั้งต่อไปนานๆเข้าหลายๆเดือนเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันก็เนี่ย เราก็ไม่แน่ใจ ใช่ไหมเราก็ต้องเช็คบ่อยๆ ต้มสมัยเดี๋ยวนี้ต้องต้มเมื่อก่อนเขายังต้มกินกันเลยน้ำเนาะแต่เราก็ไม่มีเวลาอย่างว่าแหละกินน้ำที่สำเร็จรูปเอาใน เซเว่นในอะไรอะที่เขาเป็นแพ็คๆขายอะเนาะ เนี่ยแบบนี้เราไม่กินนะคะสมัยก่อนไม่ได้ดูโอ้โห แค่เราได้กลิ่นคลอรีนเราก็หยุดการกินแล้วไงพอมาเรามาเห็นน้ำดำอย่างเงี้ยเราคันไงตอนแรกเรารู้สึกคันเราก็เลยทำไว้แบบนี้ เพื่อนๆเช็คเอานะคะ แต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันก็อาจจะเฉพาะสุพรรณบุรีก็ได้ที่มันเป็นนะเราไม่รู้หรอก เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะคะอันนี้จะทำกับข้าวเดี๋ยวค่อยไปดูกันเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ